สวัสดีครับ พบกับบูมเอ๋รีวิวบ้านอีกแล้ว วันนี้เป็นคอนเทนต์ใหม่ครับ ผมได้วิศวกรโยธามารีวิวด้วย โกดังสวยๆด้านหลังนะครับ ตารางเมตรละ หกพันหกร้อย บาท ค่าของค่าแรงไม่เชื่อกันละสิ ใช่ไหม ผมยังไม่เชื่อเลยแต่จริงๆเนี่ยตามแบบ บี โอ คิว เลยนะ วิศวกรท่านนี้นะครับ ชื่อช่างเอ๋ สวัสดีจ้าช่างเอ๋
ครับสวัสดีครับ
พร้อมที่จะพาน้องบูมสุดหล่อไปรีวิวภายในกันไหมจ๊ะ
ได้เลยครับ
ไปกันเลย
อันนี้คือแหลมครับทางลาดครับรับหนักสิบตันสบายๆ อันนี้เสาบีมนะครับหรือว่าเหล็กไวแฟงนะครับขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบคูณหนึ่งร้อยห้าสิบครับ อันนี้พื้นสำหรับรถขึ้นนะครับเราออกแบบให้รับหนักได้ห้าร้อยกิโลกรัมต่อตารางเมตรครับอันอันนี้รถฉันจ้ะ อ่าอันนี้เป็น ประตูอลูมิเนียมนะครับเป็นบานเลื่อนครับความหนา หนึ่งจุดห้า มิลครับ ด้านนี้คือ โครงทัดครับเหล็กถักครับรับหนักหลังคานะฮะแล้วก็พร้อมไฟ แอล อี ดี สวยงามครับ อันนี้ตู้คอนเทนเนอร์ลูกค้าครับ ใหญ่แข็งแรง พื้นรับได้สบายๆ ห้องน้ำจ้าสองห้องด้วยประตู ยู พี วี ซี ครับ ผนังสวยงามครับเรียบร้อยปลั๊ก Panasonic แท้ทุกตัว ไปรถเขา อันนี้คือเคาน์เตอร์นะครับหินแกรนิตแล้วก็มี ม่าน บางตานะครับระแนงบางตาสวยๆ อ่าอันนี้เป็นบริษัทกำจัดปลวกครับเขามาติดตั้งแล้วก็นี่เป็นปลั๊กไฟเราครับ Panasonic กระจกแข็งแรงครับ โกดังใหญ่ๆนะครับกว้างๆเลยครับ พื้นที่ตรงนี้รับน้ำหนักได้สามร้อยกิโลกรัมต่อตารางเมตรครับ อันนี้เป็นไฟ แอล อี ดี ครับ สามารถแยกสวิตช์เปิดได้ครับ ใหญ่ครับ โอ้ยนี่เทปพันสายของน้องมัน อ่าอันนี้เป็นตู้ไฟ สามเฟสนะครับของ Square D ครับ พัดลมครับ อันนี้ก็เป็นกระจกหน้าต่างของห้องออฟฟิศแล้วก็นี่เป็นกล้องวงจรปิดครับ เนี่ยสินค้าของลูกค้าครับวางแล้วครับ อ่าอันนี้เป็นออฟฟิศนะครับ มีน้องคนสวยอยู่ด้วยนะครับ ใหญ่กว้างขวางครับ พื้นแข็งแรงครับกระเบื้องนี้เราก็ให้นะครับเป็นแกรนิโต้ครับ อ่าแอร์แอร์ลูกค้าครับย่ออะไรไม่รู้อ่านไม่ทัน อ่าอันนี้เป็นห้องเก็บสินค้านะครับ ผนังเรียบๆเนียนๆนะครับ อ่าสวยงามครับเนียนกริบ อันนี้เป็นห้องเก็บสินค้าครับเป็นห้องที่ควบคุมอุณหภูมิครับ อันนี้เป็นเชลฟ์สำหรับวางของนะครับ พื้นแข็งแรงครับ รับได้สบายๆใหญ่ครับอ่าพื้นตรงนี้เรารับหนัก สามร้อย กิโลกรัมต่อตารางเมตรนะครับ
พื้นที่ใช้สอย
พื้นที่ใช้สอยทั้งหมดอ่าสี่ร้อยหกสิบ ตารางเมตรนะครับสำหรับอาคารหลังนี้ สนใจโทรติดต่อได้ครับ ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง หนึ่ง สาม สอง แปด หนึ่ง ครับ
ค่าของค่าแรงตารางเมตรละเท่าไหร่
ตรงนี้ค่าของค่าแรงทั้งหมด หกพันหกร้อย บาทครับ
รับสร้างที่ไหนบ้าง
อ่ารับสร้างในโซนอยุธยาและก็จังหวัดใกล้เคียงกรุงเทพและปริมณฑลครับ
ที่รีวิวมาทั้งหมดทั้งมวลได้เท่านี้หมดเลย
ใช่ครับทุกอย่างเลยครับ
โอ้โห ขอบคุณจ้า
เจ้า